สีพริกสีอะไรมันไปตัดแล้วแม่เนาะ
ดูดูดูเธอโอ้ย
กลิ่นคือหอมขึ้นมาอีกแม่
แหนมหมูทอดยั่วๆจ้านี่พี่ๆเห็นกันกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะนี่ดูซี่โครงอ่อนเขาเป็นซี่โครงอ่อนจริงๆนะเนี่ยดูกระดูกแบบเล็กๆแบบนี้
เอออย่างเงี้ยเคี้ยวกำลังกรุบๆกับ มี
ทำเมนูตามกระแสกันอีกแล้ววันนี้เห็นคนทำน่ากินมากอันนี้จะเป็นแหนมหมูคุณพริ้ง
นี่ให้ดูนะฮะจะมีกระดูกอ่อนมีหูมีซี่โครงมีสันคออะไรเงี้ยเนาะ
วันนี้ลองสั่งสันคอกับกระดูกอ่อนใบพายมาเห็นเขารีวิวว่าน่ากิน
นี่เขาจะมีวิธีทำให้ด้วยนะข้าวหม้อทอดข้าวอะไรก็ได้
ลงไปเลยนี่น้ำมันร้อนๆอันนี้จะเป็นกระดูกอ่อนใบพายแบบนี้
นี่จะเป็นซี่โครงอ่อนนะฮะ
ใช่โอ้ยดู
เอออู้นี่ไงนี่ไงอ่อนจริง
เยอะจริงนะเนี่ยและอันนี้จะเป็นใช่อันนี้จะเป็นสันคอหมูทอดรวมกันไปเลยเพราะว่าทุกอันเป็นแหนมหมด
กระดูกคือกระดูกเลย อันนี้จะเป็นเนื้อเน้นๆนะกลิ่นคือหอมมากเธออู้หมู
โอ้ยดู
สีสวยว่ะเออสีหมูชิ้นใหญ่อยู่นะ
แต่ทีเด็ดของเราคืออยู่ที่อันนี้กระเทียมตำมาหยาบๆแบบนี้กับพริกขี้หนูหอมๆนี่
เออ
โบ๊ะลงไปแบบนี้เลย
โอ
โอ้้ย
ยใส่ลงไปแบบนี้นะสีพริกสีอะไรมันไปตัดแล้วแม่เนาะ
ดูเธอโอ้ย
กลิ่นคือหอมขึ้นมาอีกแม่
อันนี้คือทอดทีเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านกลิ่นหอมมาก
เออ ให้ดูความน่ากินนี่นะ
ดู
อู้ยให้ดูกันใกล้ๆนะฮะเอาจริงมันเยอะนะเนี่ยเธอ
ก็เยอะสิเธอมันถุงละครึ่งโลแล้วเราทอด3ถุงแล้วเรากินกันโลครึ่ง
ทำไปมา <laughs> แล้ว
แหนมหมูทอดยั่วๆจ้านี่พี่ๆเห็นกันกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะนี่ดูซี่โครงอ่อนเขาเป็นซี่โครงอ่อนจริงๆนะเนี่ยดูกระดูกแบบเล็กๆแบบนี้
เอออย่างเงี้ยเคี้ยวกำลังกรุบๆกับ มีเนื้อมีอะไรเนาะ
เธอเขาชอบแบบนี้มากต้องกินกับกระเทียมกับพริก
เออจังสิ ข้าวสวยไปฮะร้อนๆ <laughs> มีพริกมาตัดมันแก้เลี่ยนไงเนาะ
ใช่
แล้วแต่คนชอบนะถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้
ก็ไม่ต้องใส่มันแบบเปรี้ยวกำลังดีแล้วเนี่ยพริกกับกระเทียมแบบนี้
เออ ไปฮะ คือถ้าคนไม่กินเผ็ดอ่ะก็คือทอดแบบที่เขาบอกเลยนี่ถ้าใครชอบกินเผ็ดแบบเราก็ใส่พริกลูกโดดเข้าไปพริกขี้หนูนะ
ใส่พริกก็ไม่หอมได้เลยนะ
ใช่ใช่
ขอใบพายก่อนเลยเธออุ้ยความยั่ว
โอ้โหใบพายนี่เป็นซี่โครงอยู่ข้างในนะเป็นกระดูกอ่อนกรุบๆนะ
ใช่
อันนี้เขาจะออกแบบนุ่มๆนะเราทอดให้มันแบบไม่แข็งนะทุกคน
ใช่ แล้วมันจะมีแบบความกระดูกอ่อนนิดนึงให้เราได้เคี้ยว
เออจังสินะ อันนี้มันเปรี้ยวมากไหมเธอ
เรา มันเปรี้ยวกำลังแบบที่เขาชอบเลยเราเก็บไว้ประมาณ 2-3 วันจากที่เขาส่งมาให้
เออ เขาจะมีวันบอกนะอย่างที่บอกอ่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เนี่ย กับกระเทียมกับพริกเนาะตัดกันนะทีเด็ดแล้วบอกให้
ใช่ เนี่ยอันนี้เป็นสันคอใครที่ชอบกินติดมันหน่อยๆนะเวลาเคี้ยวไปมันจะนุ่มๆอ่ะอันนี้เลย
เออตอนนี้ล่ะ กินข้าวกับพริกตามไปนี่คือทีเด็ด
เธอ มันแตกในปากจ้ะ
นะฮะ อันนี้เราทอดรวมกันไปเลยนะ3อย่างเนาะ ใครที่งงว่ากระดูกใบพายคืออะไรคือมันจะเป็นกระดูกอ่อนนี่แหละเนาะเหมือนคล้ายๆซี่โครงแต่มันจะเป็นชิ้นแบนๆนะแม่เนาะ
ใช่แล้วมันจะติดตรงเนื้อมากกว่ามันจะนุ่มกว่าแบบซี่โครง
เออ ตัวหนึ่งหมูมีแค่ไม่กี่ชิ้นเองจะบอกให้
ป่ะ
อืมเป็นกระดูกกรุบๆเลย
มันใช่มันจะติดตรงเนื้อตรงมันอ่ะกินแล้วฟินมาก
เออ
ข้าวสวยกับสันคอ
ร้อนๆไปฮะ อือหือ
จริงๆง่ายๆแบบนี้ที่บ้านพอแล้ว
ใครอยากจะไปทอดกินแบบเรานะคะนี่เขาจะชื่อแหนมหมูคุณพริ้งใช่ไหมแม่
ใช่เราได้มาก็ประมาณ150 บาทถุงนึงอ่ะได้ครึ่งโลเลยนะจริงๆอ่ะเขามีหลายส่วนก็ลองเลือกเอาตามที่ชอบได้เลยเดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดไว้ให้เนาะนี่ขอปิดจบด้วยสันคอหมูมัน
ยั่วๆ
ฉ่ำๆไป
ไปฮะ ไปค้นข้าวมาให้พี่ได้ละ <laughs>